คำถามข้อสุดท้ายของรอบแรกกับเวลา แปด วินาที
ค่ะ
คำถามถามว่าในเพลงฟ้ารักพ่อของมิกเฉลิมศรีมีชื่อเมนูอาหารสามเมนู มีกี่เมนู
จำไม่ได้ด้วยซ้ำกดจริงไหมล่ะ
มั่ว
อ่ะ
มีเมนูอะไรบ้าง
แปะซาปลาช่อนตัวใหญ่ต้มยำน้ำใสเท้าโอมากาเสะเชฟเซเวอร์ชั้นดีสองเอง
แปะซะกับโอมากาเสะมีสองอันเพราะฉะนั้นมั่ว
แม่เก่งอ่ะแม่เพราะว่าอะไรรู้ไหม
เพราะตอนนั้นเล่นเป็นป่าอยู่กับเจ๊ยุ
เพราะว่าเขาเล่นท่อนนี้ฉันไม่ได้เล่น้
อ๋อ
ยเอ
เป็นท่อนของเขา
อ
ท่อนของเขา
ถูกมั่วมีเพราะว่ามีสองสองเมนู
อ่ะถ้าอย่างนั้นน้องตือร้องเพลงน้องมิกซิ
แปะซะปลาช่อนตัวใหญ่โอมากาเสะนั้น
โอ้ยสามปะ
ฮะ
อ่ะมีอะไรบ้าง
ถ้าแปะซาปลาช่อนตัวใหญ่อ่ะแล้วต้มยำน้ำใสก็ต้องแยกกันหรือก็แล้วก็
ไม่ใช่ต้มยำน้ำใสอยู่ในแปะซะ
แปะซาไม่ใช่น้ำใส
แม่
แปะซาน้ำข้น
ไม่ใช่แปะซะน้ำใสแปะซะบ้านฉันเป็นร้านอาหารจีนน้ำใสเป็นร้านแรกในลำปางใครมีปัญหาแปะซะบ้านฉันน้ำใส
แต่หนูถามว่ามีกี่มีสามเมนูใช่ไหม
สองเมนู
แล้วน้อง
อ่ะเอาแต่อย่างงี้เอาที่ก่อน
แปะ ซะแปะซะต้มยำน้ำใสถูกไหมแปะซะต้มยำน้ำใสแปลว่าแปะซะใส่น้ำต้มยำที่เป็นน้ำใสหนึ่งเมนูและอันที่สองคือโอมากาเสะเพราะฉะนั้นมีสองเมนู
ใช่
เอออ่ะเราฟังเฉลยก่อนอ่ะ
พี่เท้าและจริงเป็นคำตอบที่ผิดค่ะ
อ้าว
แปะซะปลาช่อนตัวใหญ่ ต้มยำน้ำใส หนูชอบชอบโอมากาเสะ
ชอบ
chef's table ชั้นดี
มีสองเมนูน้องตือน้องมิกฟังดีๆแปะซะปลาช่อนตัวใหญ่คือหนึ่งเมนูต้มยำน้ำใสคืออีกหนึ่งเมนูแต่โอมากาเสะไม่เรียกว่าเมนูค่ะโอมากาเสะคือ
อ้าวไอสัตว์มึงต่อยกูเลยมา
พี่ฟังก่อนฟังฟังฟังกูก่อนมันเป็นเขาเรียกว่ามันเป็นวิธีการ
มันแถกันอย่างนี้ได้ด้วยเหรอ
มันไม่ใช่แบบว่าเออซูชิซาซิมิ
ไม่เอาฟัง
แต่แม่ถูกไง
ฮะ
แปลว่าแม่ตอบถูกแต่หนูว่ากด
แม่ตอบสอง กดผิด
มั่วกดผิด
อ้าวเหรอ
เออ
ขอโทษ
คือที่แม่เถียงมาหลักการผิดหมดเลยแต่สิ่งที่แม่คิดว่ามีแค่สองเมนูคือถูก
ถูก
ฉันเล่นถูก
ใช่ที่เถียงมาทั้งหมดอะถูกเถียงถูกหมดเลย
งั้นฉันก็ได้คะแนนสิ
ไม่ได้เพราะว่ากดผิด
ไม่ได้เพราะหนูตอบไม่ต้องน้อยใจกันละเล่น
ฝากกดไลค์กดแชร์รายการจริงหรือมั่วและกด Subscribe ที่ช่องอโศกมนตรีด้วยนะคะกดเลยกดเลยกดเลย